หลังจากออกไปทำหน้าที่คุณแม่เต็มตัวเพื่อเลี้ยงลูกสาว น้องแอลเวน เด็กหญิงลักษณัท รัตนหิรัญญา มาวันนี้ พอลลี่พรพรรณ สิทธินววิทย์ อดีตดาราสาวช่องเจ็ด ก็ประกาศข่าวดี เพราะได้คลอดลูกคนที่สองเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งสมาชิกใหม่ของบ้านนี้เป็นเด็กชาย มีนามไพเราะว่าเอมิล เด็กชายภักษรัน รัตนหิรัญญา ที่เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งงานนี้คุณพ่อเบนซ์ รัฐพงษ์ รัตนหิรัญญา ก็อยู่ไม่ห่างภรรยา และยังตื่นเต้นไม่แพ้วันที่ได้ลูกคนแรก แม้คนนี้จะเป็นคนที่สองแล้วก็ตาม และยิ่งเป็นลูกชาย เตรียมไปบูบูลุยๆกับคุณพ่อได้เลย งานนี้เหล่าเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการ รวมไปถึงแฟนๆ ก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับข่าวดีทายาทคนที่สอง ของบ้านสิทธินววิทย์และบ้านรัตนหิรัญญา